ดลสนองแก่ผองข้าพเจ้าเหล่านี้ โอมศรีศรีสวัสดิ์รัดสำรวมสวมชีพขยมก้มน้อมพร้อมกายวจีใจข้าพเจ้านบศิลเกล้าบูชาแด่มหาเทวาจารย์พระพิรุณเทพเป็นสีสถิตเสถียรครอบครองปัจจิมทิศทรงฤทธาพระหัตถ์ขวา ทรงถือร่มทิพย์ พันรายพระหัตถ์ซ้ายทรงถือบ่วงบาทประทับยืนหยัดทรงบนองค์พญานาคาเป็นเจ้าเทวาแห่งสายน้ำทำสายฝนดลบริบาล ฤกษาพันธุ์การเกษตรและเหล่าสัตว์ ทั้งหลายในครั้งนี้ในแหล่งล่า เดชอนันต์คุ้มฟ้าฤดูกาลสุขสำราญอุดมสมบูรณ์ดีณสุภวาระมงคลพิธีบวงสรวงคุรุเทพพระพิรุณ ของวิทยาลัยแห่งนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายชายหญิงน้อมยิ่งเคารพพระพิรุณเทวาจารย์ทรงประดิษฐานสถิตเป็นมิ่งขวัญทุกดวงใจณสถาบันการศึกษาอันมีนามว่า วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยนี้แวดล้อมพร้อมใจทั้งผู้บริหารคณาจารย์และนักศึกษาได้จัดบัตรพีบวงสรวงตั้งเฮืองสังดวงสังเวยเผยมาทุรพจน์ประกาศขอจงประสิทธิ์ประสาทพรพิสุทธิ์วิเศษสีจงบังเกิดมีแก่ของข้าพเจ้าคณะผู้บริหารคณะครูอาจารย์และเหล่าศิษย์ทั่วทั่วทุกอย่างจงดีมีความสามารถทั้งเฉลียวฉลาดในการเรียนมีฝีมือยอดเยี่ยมดียิ่ง ทุกทุกสิ่งที่สรรสร้างทุกทุกอย่างสำเร็จงามสมความหมายมุ่งสมความเรืองรุ่งเกิดประโยชน์เรืองโรจน์สมประสงค์ก้าวหน้าในการงานทั้งปวงให้ช่วงโชติขอโปรดขจัดอุปัติทุกโศกสัพพโรคราคีอย่าบังเกิดมีขึ้นมาขอให้เกิดปัญญาศึกษาเล่าเรียนมีความภาคเพียรสำเร็จ ปองพึ่งเดชเทพไทย บารเมศช่วยให้ เพียพร้อมชัยเฉลิมโสติเพินขออัญเชิญเทวราชยุรญาติประชุมมาประชุมชุมนุมบัดนี้บัดนี้เทินสาธุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย